พนามาเส อันทิโล เก สีระคุณโน สัจจังโส ใจ อนุนทยา คนแห่งศีลความสะอาดความสะอาดและความเอ็นดูมีอยู่ใน โลกเดนะสัจเจนังกา เมสัจจกิริยามนุนตรา ด้วยคำสัตย์นั้นข้าพเจ้าจะ ทำสัจจกิริยาอันยอดเยี่ยมอาวันชิตวาธรรมพลัง ข้า พเจ้าน้อมนึกถึง ร่างแห่งพระธรรมสฤนตัว ผมบังเกชินเน ระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้พิชิตมารทั้งหลายนะ ปางก่อนสัจจะพลมวันสายา อาศัยกำลังแห่งสัจจะ สัจจะกิริยามกาสหัง ท้าธรรมสัจจะกิริยา สันติปังคา ปัตตนา ปีทั้งสองของข้าพเจ้า มีอยู่แต่บินไม่ได้ สันติปานดา วันจนา เท้าทั้งสองของข้าพเจ้ามีอยู่แต่เดินไม่ได้ มารตาปิตาจันนิขันตา มารดาและบิดาของข้าพเจ้า ก็ออกไปหาอาหาร ชานตุเวทปันติกัมมา ดูก่อนไฟป่า ขอท่านจงหลีกไปเสียเถิด สหสัจเจกเตมยัง มหาปัจจริโตสิกิ วันเจสิโสรสกริสานิ เมื่อข้าพเจ้าทำสัจจะ แล้วเปลวไฟอันรุ่งเรืองใหญ่ ก็หลีกห่างออกไปไกลถึงสิบหกกรีด พุทธกังปตุวายทาสิขี ประหนึ่งเปลวไฟตกถึงน้ำแล้วย่อมดับไปฉะนั้นสัจเจนะเมสโมนัตถิ สิ่งไรไรเสมอด้วยสัจจะของข้าพเจ้าไม่มี เอสาเม สัจจำปารเม ติ นี่เป็นสัจจะบารมีของข้าพเจ้า ดังนี้
เพราะเรามีกุศล จิตอย่างเดียวคือนิ่ง แพ้ผู้อื่นชนะผู้อื่นไม่มี ประมาณชีวิตระบบที่พอดีข้อหนึ่งเนี่ย มันเป็นมรรค กุศลดีเนี่ย มันเป็นบารมีข้อที่หนึ่งคือมรรค มรรคคืออะไร เราตอบเสียงเดียวกันเลยมรรคคือทาง คือทางเดิน ทางเดินของกายกับทางเดินของใจ ฟังเสียงสัตว์สอนดูสิ สัตว์สอนพวกเรานั่น ปีก ไม่มา ขนไม่มี เสียงก็ไม่มีใครรักษา เมื่อเหตุภัยเกิดขึ้นมาแล้ว ท่านไม่นึกถึงอะไรเลยความประมาณ ประมาณของชีวิตมันมีระบบพอดีคือกุศลความฉลาดเราจะใช้ภาษาแบบไหน ที่จะเอาชนะความร้ายแรง อันเกิดมาจากไฟจากน้ำ มันเกิดมาจากไฟจากน้ำ มันเป็นภัย ขนาดสัตว์เนี่ย มันมาฉลาดตรงไหน มันเกิดมาใหม่ๆเนี่ย มันไม่มีโรงเรียนไม่มีใครไปสอนไม่มีใครเป็นครูมันเลย ระบบของชีวิตพอประมาณเนี่ยระบบดีๆที่เก่ามานั่นมันเป็นกุศล กูไม่สน แต่คำว่ากูไม่สนนี่แหละเป็นเรื่องที่ทำให้ ความฉลาด มันแหลมมันหวานมันคม ไฟที่ลุกท่วมฟ้า น้ำที่ท่วมฟ้าท่วมดิน ไม่มีน้ำประเภทไหนมาท่วมสัตว์ได้ ไม่มีไฟประเภทไหนมาเผาสัตว์ได้ แค่ตัวน้อยๆท่าน อันนี้พวกเราอู้แก่แล้ว หนังเหี่ยวฟันตอบแล้วผมก็เปลี่ยนสีแล้ว จะไม่กล้าประจันบันกับความพอดีบ้างหรือ ภาษาเขาพูดก็ไม่ใช่เป็นเรื่องวิเศษวิโสอะไร ข้าพเจ้ามีปีกแต่ไม่มีขนดูสิ มีขาแต่เดินไม่ได้ เขาสอนคนหรือสอนสัตว์ ประมาณชีวิตที่เขากล่าวขึ้นมา เด็กในท้องยังไม่คลอดก็พูดได้ แต่ว่าศักดิ์ศรีและศักดิ์สิทธิ์มันมีไหม เป็นข้อประกาศปฏิญญาว่า ประมาณชีวิตระบบพอดีที่กล่าวขึ้นมาเริ่มบอกทิศทางให้รู้ว่านี้แหละมันเป็นหนทางที่ชนะ คำพูดคำเดียวมันเป็นมรรค เหนือดินใต้ฟ้า จนสามารถทำให้ความร้อนในโลกเขาเรียกว่าไฟเนี่ยดับลงไป ต้นไม้ใบหญ้ามันเผามาเรื่อยๆแต่พอมาถึงสัจจะของสัตว์ สัจจะของสัตว์มันดับหายไปในกระพริบตา ท่านเก่งกว่านกอยู่แล้วความฉลาดความประมาณ แต่ทำไมพวกเราจึงถูกราคะ โทสะโมหะเผาล่ะ นกน้อยเขาเกิดขึ้นมาเนี่ยขนก็ไม่มี ทำไมเขาจึงสอนคนได้ทั้งโลกนี้โลกหน้า แม่ตัวเขาด้วยปลอดพิษปลอดภัยเนี่ย นี่คือกุศลดี ไม่ใช่กุศลชั่วร้ายลามกไม่ใช่ เรียกว่าบารมีถ้าพวกเราทุกรูปทุกนามเนี่ย ทุกท่านทั้งพระทั้งฆราวาสเนี่ย มีข้อนี้เป็นกุศลแล้วนะนี่แหละเพื่ออริยมรรคอย่างเดียวไม่ใช่อย่างอื่นอย่างข้าพระองค์เกิดขึ้นมาสองปีน้อยๆเชื่อพ่อ เพราะพ่อให้สัทธสัญญา ยังยังไม่น้อยเหมือนนกอีคุ้มดอกนกคุ้มน้อยกว่า พ่อบอกคำเดียวพุทโธเราก็เชื่อมา จนถึงเดี๋ยวนี้พุทโธยังแน่นหนาถาวรเป็นระบบหัวใจ เป็นระเบียบของจิตเป็นระบบของหัวใจ ไม่กู่ร้องเรียกร้องให้ราคะโทสะมาเผาเด็ดขาด มึงจะฉลาดดีเท่าฟ้าอะไรก็ตาม ขึ้นชื่อว่าโทโสโมโหอย่ามาใกล้กูเลยกูมีจิตมีใจมีมโนสำหรับ หนทางที่จะออกจากพวกมึงท่านใช่ภาษา เราจึงเป็นผู้ โกรธน้อย โลภน้อยหลงน้อย ฟังนกเขากล่าวที่เขาสามารถดับไฟจากป่า ไฟจากป่าคือโง่ๆนั่นแหละ มันเป็นอกุศลมันเป็นป่า และทำไมมันจึงสามารถเสร็จกิจได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น พวกเราทำกันแค่นี้ไม่ได้ ก็แสดงว่าไม่รู้ประมาณชีวิตที่ระบบพอดีนะ อย่างข้าเนี่ยเกือบเก้าสิบแล้ว ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทางจิตใจมโน ยามใดมันจะ เกิดทางตา ทางหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็รู้อ๋อยามมันจะมาเกิดทางใจก็รู้พอเรารู้ทันเห็นทันมันเป็นปรปรมีเนี่ยอย่างไม่ต้องขอร้องใครเลย พ่อแม่ดันออกมายังไม่สามารถระงับได้ เราสามารถระงับได้เหมือนกับสัตว์ วันนี้ลองท่านระงับเองอย่าไปขอร้องใครเลย หายใจเข้าเองหายใจออกเองไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรง คนทำเองพูดเองนี่เหมือนลมหายใจนี้แหละคือยอดมนุษย์ เป็นผู้เดินตามมรรคทันทีเลย จะไม่แตกแถว ถ้าท่านเป็นผู้วิเศษไม่มีกิเลสดังที่เก่าไม่ต้องพูดหรอกท่านมันอายนก ตัวน้อยๆมันก็ไม่เคยบวชดอกอหังพันเตอุกาสามันไม่เคยเรียนไม่เคยมีอะไรแล้วทำไมมันยังทำกิจอันยิ่งใหญ่ได้ เรานึกสิ ว่าเอ๊ะสัตว์นี่มันมีวิเศษมันมีวิเศษตรงที่มันฉลาดไงเล่ามันไม่โง่ ถ้ามันโง่มันต้องมีปีกกับพือบินไปนั่นไปนี่แต่บินไปไหนล่ะบินไปหาบ่วงมารเหมือนเดิม ตกบ่วงมารเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ประมาณของชีวิตระบบพอดีคือบารมีอันเป็นกุศลดีนี่ เป็นบารมีที่อยู่ในมรรคเนี่ย ถ้าพี่น้องมาปฏิบัติไม่ต้องลงทุนโอ้ทุ่มเทคอขาดบาดตายไม่ใช่ ฟังภาษาและภาษิต ที่มันผลิตออกมาสิ ปีกไม่มีขนขามีแต่วิ่งไม่ได้มันเด็กน้อยเนาะมันเอาแต่มโนธรรมที่เป็นกุศลเนี่ย มาเป็นบารมีข้อต้นอย่างปกติ ข้าพเจ้าไม่ได้อ่านไม่ได้ศึกษา แต่มีพระบิดาดีเลยพูดให้ฟังเล็กๆน้อยๆแต่ข้าถือว่า ศักดิ์ศรีและศักดิ์สิทธิ์คือจิตบริสุทธิ์ไม่ใช่เหรอ ศักดิ์ศรีศักดิ์สิทธิ์คือจิตหลุดพ้นไม่ใช่เหรอ มีกี่คนล่ะหลุดพ้น ศักดิ์สิทธิ์และศักดิ์ศรีคือจิตหลุดพ้น ไม่ใช่มีตั้งแต่อิทธิพลโทโสโมโหมาทำให้ตนเองลำบากไงเล่า ขีไผ่เกิดจากต้นไผ่มันก็หักต้นไผ่ ไฟเกิดขึ้นที่ไหนมันต้องเผาที่นั่น ลองดับดูสิ ตามฆ่าสักครั้งเถอะ มันจะสมหวังเสียหวังประการใดเคยโกรธมานานแล้ว โลภะมานานโทสะมานานได้ตั้งแต่อะไรตั้งแต่เป็นคนพาลไม่ได้นิพพานกับเขาเลย นกตัวน้อยๆปีกไม่มีขนไม่มีดิ้นไปไหนมาไหนก็ไม่มีแต่เดี่ยวเดี่ยวอยู่ตัวแดงๆทำไมเขาสามารถดับราคะโทสะโมหะได้อยู่ในป่าไม่มีโรงเรียนหรอก ไม่มีใครไปสอนหรอก พ่อแม่ก็ไปหาอยู่หากินแล้วนึกดูสิ นี่พวกเราพ่อแม่อยู่บ้านยัง ไม่ใช่โง่ไม่ใช่ฉลาดเลยมันมันยังไม่เป็นสัตว์เลยมันเป็นอะไรไม่รู้ เก่งจริงหรือเปล่าสัตว์น้อยๆนะ ทำไมตถาคตจึงเอามาประกาศคุณภาพของสัตว์ เป็นบารมีธรรมเนี่ย สัตว์คืออะไรทีนี้เอากับสัจจะบารมี กับอธิษฐานบารมี สองข้อเป็นสมาธิเนี่ย ไม่ใช่เป็นศีลไม่ใช่เป็นปัญญา จิตเขาเข้มแข็ง ข้าพระองค์จึงกล่าวว่าจิตของเราไม่เคย วิ่งหาราคะโทสะมาเผาจิตเลยจิตเป็นของมีราคาเกิดขึ้นมาจากปัญญาอันเป็นกุศลทั้งนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากอกุศลเลย ใครจะว่ายังไงมาเขกกบาลข้าไม่ไม่สน ทำไมจึงไม่สนเอ้าเพราะว่าของดีฉันมีอยู่แล้ว ฉันจะไปเป็นคมชั่วกับพวกท่านทำไม เราจึงเห็นว่าอกุศลถึงมันจะมาแปดเปื้อนอยู่ในตาหูจมูกลิ้นกายใจดังพวกเราเสียก็ตามข้าถือว่าไม่ใช่ธุระตาดีกว่านั้น หูดีกว่านั้น จมูกดีกว่าจนถึงว่าจิตเราดีกว่า เราเลยอยู่ในกรอบน้อยๆเหมือนกับนก อยู่ในรัง อันเป็นอริยมรรคเนี่ย ข้าพเจ้าแต้มไปเลยนี่แหละคือกุศลดีบารมีคืออริยมรรคเนี่ย ทำข้อต้นได้แล้วมันจะไม่ไปไหนหรอก สัจจะ กัมมะ ชีวะสามประการมันจะปลอดภัย มันจะอยู่ในมรรคยิ่งใหญ่ ไม่ต้องจำเป็นจะวิ่งหาหลบหาเรียนเพราะข้าพเจ้าไม่จำเป็นจะเรียนเรียนอะไร ร้อนเย็นเราก็รู้กันอยู่แล้วสุขทุกข์ก็เห็นกันอยู่แล้วจะไปคุริคุจออะไร นกน่ะมันไปเรียนมาจากสถาบันไหน ใครไปสอนมัน ทำไมมันจึงเอาความโง่ออกจากจิตมันได้ มันไม่กลัวเลยมันบอกว่าฉันไม่มีปีกฉันไม่มีขาเดี๋ยวฉันวิ่งหนีจากความโง่ได้ไง ราคะโทสะมันโง่ฉันอยู่นี่นะมาเผาก็ได้ ไฟมันไม่มีหูมีตาทำไมมันดับลงได้ ไอ้เรานี่มีตาสวยๆงามๆมีจิตผ่องใสทำไม พอโกรธขึ้นมาเกลียดขึ้นมาจึงไปวิ่งก่อกวนตนเองกับผู้อื่นให้เดือดร้อนเหมือนกับเอาไฟเผาน้ำล่ะ ถือว่าตนฉลาดใช่ไหมทำบาปล่ะ ฟังข้าพูดแล้วถ้าจบลง ได้ความฉลาดแค่ดับไฟอยู่ในป่าได้ก็พอ ดับไฟป่า ไอ้ราคะโทสะมันเป็นของป่าเถื่อนมันเป็นอกุศล กุศลมันเป็นศีลบารมีเป็นมรรคเนี่ย สัจจะกัมมะชีวะทั้งสามเนี่ยมันเป็นตัวศีล ศีลทำให้เราอยู่ในมรรคมรรคอยู่ในเรา ขอพระเจ้า อายุมากมายยังไม่เคยล่วงสิกขาบทเลย เขาเสพก็แล้วเราไม่ว่าเขาอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่มีนึกไป จิตของเราจะสมัครสมานกันอยู่ว่าฉันพูดยังไงฉันทำอย่างนั้น ฉันทำยังไงฉันพูดอย่างฉันคิดอย่างนั้นผลสุดท้ายรางวัลเลยตกมาหาเรา ไม่ต้องขอร้องใครมาระงับอธิกรณ์ให้เลย ไม่เคยมีอะไรด่างพร้อยขึ้นมาที่จิต เพราะว่าจิตของเรามันมีเมตตา ตัวต้น พอเมตตาขึ้นมาศีลมันก็นิ่ง พอเมตตามันเต็มที่ตัวฌานและปัญญามันก็เกิดขึ้นมา พอตัวฌานปัญญาขึ้นมาเต็มที่แล้วเนี่ย การกระทำการพูดเลยกลายเป็นเพชร กระดูกเป็นสังหนังเป็นทองสมองเป็นธรรมปาก ท้องเป็นเพชรเนี่ย มันมาเองเพราะฉะนั้น คนดีไม่ต้องอวดดีอ้างดีไปอยู่ที่ไหนมันดีเองเหมือนกับฟืนกับไฟ มันสว่างจ้าข้าพเจ้าเกิดมาไม่เคยยากเคยจนพ่อนี่แหละ เพราะว่าเราไปอยู่ที่ไหนเรา เหมือนกับสัตว์โง่ๆนั่งกรรมฐานเฉยเอามึงจะกี่วันก็ช่างที่ไม่ใช่ของกูนั่งไปนั่งมาเขาก็ไม่ให้เนี่ย มาส่งเสริมจนปูนนี้ยังไม่เห็นบาปตัวเล็กเท่าเส้นขนผ่าสิบหก ไม่มี ทำไมเพราะเราไม่เสพมันมันจะมีกับเราได้ยังไง เดินทางไหนมันก็ไปทางนั่นสิ สังโฆโหตุสมัคโควะพระสงฆ์ที่มีหนทางวิเศษแบบนี้จนปูนนี่แล้วยังไม่เคยผิดทางพูด ผิดทางแสดง ผิดทางคิดเลย ไม่เคยเอาชนะเอาแพ้ใคร พวกท่านมาฟังข้าพระองค์ทรงแสดงธรรมอยู่เนี่ยแต่สองเก้า ยังไม่มีอะไรปรากฏขึ้นมา เพราะเราถือว่าศักดิ์ศรีและศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันเป็นของจิตผู้นำไม่ใช่มานึกเดาเอา วันนี้ลองตามพุทธเจ้า กุศลดีๆบารมีคืออริยมรรคเนี่ยท่านจะไม่ผิดทางละจากนี้ไป ถึงสัตว์ไม่มีครูอาจารย์ก็ตามลองปฏิบัติตามเธอดูเธอสามารถดับ ราคะโทสะห่างออกไป สิบหกปีเนี่ยมันจะยาวใกล้ขนาดไหน ไม่รู้แต่เขาก็เขียนไว้ยี่สิบเจ็ดเมตรอยู่นะ เรามานึกดูสัตว์มันมีวิเศษอะไร ไฟจะมาเผาหัวยังนอนเฉยตั้งอกตั้งใจให้เขาเผา ไม่ใช่ดิตั้งอกตั้งใจว่าศักดิ์ศรีและศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า เพราะว่าข้าพเจ้าไม่มีใครช่วยแล้วจะถึงคราวแล้วเนี่ย กล่าวสามคำ หนึ่งข้าพเจ้ามีปีกแต่ไม่มีขนสองข้าพเจ้ามีขาแต่เดินไม่ได้มันเล็กพ่อแม่ก็ไม่อยู่ไปหาอาหาร